สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2565 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ก็ศุกร์ที่แล้วผมมาแนะนำอ้อยคั้นน้ำพันธุ์ใหม่ เป็นพันธุ์กวก.สุพรรณบุรี 1 วันก่อนก็ได้ ท่อนพันธุ์ที่แบ่งปันมาจากน้องที่ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ช่องสวนหนุ่มเมืองพรม ก็จะพามาดูความ ชัดเจนเกี่ยวกับอ้อยสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ผ่านการรับรองมายังไม่ถึงเดือนนะครับ กับ วันที่เขารับรอง 12 กรกฎาคม 2565 เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชม ในคลิปกันครับ ท่อนพันธุ์ที่ได้มาก็ 1 2 3 4 ก็ 8 ท่อนนะครับ ก็ดูลักษณะตาก็จะ เรียวๆ นูนๆ หน่อยนะครับ ก็ท่อนไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ลักษณะ ก็จะนิ่มกว่าสุพรรณบุรี 50 พอสมควรนะครับ ก็ เทคนิคนะครับ สำหรับการดูอ้อย หรือว่าการรีดน้ำอ้อยให้ได้เยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ้อยแข็งก็ ซางจะเยอะกว่าอ้อยนิ่มนะครับ เวลารีดน้ำออกมา อ้อย 1 กิโลกรัมเท่ากันนะครับ อ้อยแข็งจะรีดน้ำได้น้อยกว่าอ้อยที่เป็นซางนิ่มนะครับ จุดสังเกต ตัวนี้ก็จะเป็นอ้อยที่ซางนิ่มกว่าสุพรรณบุรี 50 นะครับ ดูลักษณะตานะครับ ก็ จะเป็นอย่างที่เห็น สำหรับใครที่ ต้องการท่อนพันธุ์นะครับ ตอนนี้เห็นบอกว่าที่ศูนย์วิจัยพืชไร่สุพรรณบุรี ก็ ยังไม่จำหน่ายนะครับ แต่ว่าก็มีบางส่วนนะครับที่ ได้มาปลูกพร้อมที่เขาทำการวิจัยนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ แต่ว่าก็ต้องหาดูแหล่งที่ เชื่อถือได้พอสมควรนะครับ ไม่งั้นก็จะ อาจจะได้ท่อนพันธุ์ที่ ไม่ตรงตามสายพันธุ์ อาจจะได้ สายพันธุ์อื่นมานะครับ ลักษณะตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ลงหลุมปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องรอ อีกประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ ถึงจะ สามารถ แบ่งปันได้ หรือว่าขยายพันธุ์ได้ ถ้าใครไป หาเจอก็ลองดูดีนะครับ ต้องตรงตามลักษณะที่เขา บอกไว้ใน พันธุ์กวก.สุพรรณบุรี 1 นะครับ ตรงนี้ก็ เพื่อความ ที่เราได้มาจะได้ตรงตามสายพันธุ์ ก็ เป็นอีกอ้อยสายพันธุ์หนึ่งที่น่า ที่จะนำมาปลูกเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวถ้าได้เป็นลำมาผมจะนำมาเปรียบเทียบคั้นน้ำ ให้ดูเทียบกับสุพรรณบุรี 50 ดูนะครับว่า ในอ้อยปริมาณเท่ากันเครื่องรีดเครื่องเดียวกันปริมาณจะ แตกต่างกันมากแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ